สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงศิริลักษณ์ภาพนามค่ะ เป็นเภสัชประจำโรงพยาบาล Paolo Rangsit ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับวัคซีนนะคะ ที่ควรฉีดก่อนออกเดินทางค่ะ ในวันหยุดยาวนะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวกับเพื่อนและครอบครัวนะคะ นอกจากเราจะวางแผนในเรื่องของการเดินทาง ว่าเราจะไปเที่ยวประเทศไหน รับประทานอาหารอะไรนะคะ เราอาจจะจำเป็นที่จะต้องวางแผนในเรื่องของการได้รับวัคซีนด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการเสี่ยงในการติดเชื้อโรคตามมานะคะ ดังนั้นแผนการให้วัคซีนในแต่ละประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะคะ ในโซนของเอเชียใต้นะคะ ได้แก่ประเทศอินเดีย เนปาล บังคลาเทศนะคะ วัคซีนที่แนะนำได้แก่วัคซีนไวรัสตับอักเสบ A ค่ะ วัคซีนตัวต่อไปได้แก่วัคซีนไทฟอยด์ค่ะ ในโซนของยุโรปนะคะ วัคซีนที่แนะนำได้แก่วัคซีนไข้กาฬหลังแอ่นค่ะ ในส่วนของแอฟริกาใต้นะคะ ได้แก่ประเทศไนจีเรีย ซูดาน วัคซีนที่แนะนำได้แก่วัคซีนไวรัสตับอักเสบ A วัคซีนไข้กาฬหลังแอ่น และวัคซีนไข้เหลือง โดยวัคซีนไข้เหลืองแนะนำให้ฉีดก่อนออกเดินทางอย่างน้อย 10 วันค่ะ ในส่วนของอเมริกาใต้นะคะ วัคซีนเนี่ยใกล้เคียงกับประเทศในแถบของแอฟริกาค่ะ คือวัคซีนไวรัสตับอักเสบ A วัคซีนไข้กาฬหลังแอ่น และวัคซีนไข้เหลืองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีวัคซีนในแถบของประเทศห่างไกล ประเทศที่กำลังพัฒนา วัคซีนเหล่านั้นที่ควรได้รับก่อนออกเดินทางได้แก่ วัคซีนพิษสุนัขบ้า วัคซีนหัด หัดเยอรมันและคางทูมค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีวัคซีนที่แนะนำให้ทุกคนควรได้รับนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ วัคซีนเหล่านั้นได้แก่ 1. วัคซีนไข้หวัดใหญ่ 2. วัคซีนคอตีบไอกรนบาดทะยัก 3. ไข้สมองอักเสบ JE ค่ะ วัคซีนตับอักเสบ B และวัคซีนนิวโมคอคคัสค่ะ โดยวัคซีนไข้หวัดใหญ่แนะนำให้ฉีดเป็นประจำในทุกๆปีค่ะ โดยฉีดปีละ 1 ครั้ง ส่วนวัคซีนตับอักเสบ B นะคะ แนะนำให้ตรวจภูมิคุ้มกันก่อนที่จะเริ่มฉีดวัคซีนค่ะ ดังนั้นนักเดินทางหรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางในแถบที่มีการระบาดของโรคควรที่จะได้รับวัคซีนตามความเหมาะสม พิจารณาจากความเสี่ยงในพื้นที่ที่จะเดินทางไปนะคะ รับวัคซีนให้ครบ ปลอดภัยไร้กังวลทุกการเดินทางค่ะ